รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเติมไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันได้กลายเป็นคนดี
อ๋อหล่อทุกมุม
โอ้เฉียบ
คมทุกช็อตหล่อไม่มีที่ตำหนิหล่อจริงๆโคตรละหล่อหล่อมาก
โอ้โห พี่ยอดไม่ต้องชมฉันถึงขนาดนั้นหรอก
กูประชด
วู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยพี่
กูประชดเอ้ยไอ้เสือ
โอ้ย โอ้ยโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยยอดลบอุ้ย
เป็นไงบ้างวะ
รีบถ่ายป้ายทะเบียนไปเลย นี่ชนแล้วหนีอ่ะเฮ้ยชนแล้วหนีอ่ะ
เจ็บปะ
โอ้ย
เฮ้ย กูถามว่ามึงเป็นอะไรบ้างมึงเจ็บตรงไหนเนี่ย
โอ้โหพี่เดี๋ยวก่อนดิโพสก่อนโพสก่อน
โพส
เออโพสต้องรีบโพสให้ชาวเน็ตเนี่ยช่วยกันตามหา
ไอ้เสือ
จะได้ลุมกัน นี่ นี่
มึงจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี
มึงยังโพ่สอีกเหรอ
ก็มันเนี่ยครับขับรถมาเนี่ยได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอะครับ
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่พี่แล้วขับปาดหลังฉันไปประมาณสองเซนได้อะ
สองเซนด้วย
ใช่แล้วฉันก็ล้มลงกระแทกกับพื้นตีลังกากิ้ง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 โอ้โหท้องจุกไปหมดเลยแล้วก่อนที่มันจะขับรถหนีไปนะมันเปิดกระจกมาแล้วมองฉันเยาะเย้ยฉันแล้วมันขับรถหนีไปเลยมันนี่เลวจริงๆเลยอะ
จุกด้วย
ใช่
ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่
สองเซนด้วย
สองเซนนี่แหละครับพี่ยอด
โอ้น่ากลัว
มันเนี่ยขับมานะโอ้โหไม่ดูตาม้าตาเรือทั้งที่ผมเนี่ยยืนอยู่ข้างถนนแท้ๆครับหลวงตา
อืม คนขับเขาก็น่าจะเห็นว่ามีคนอยู่
อืม
ไม่น่าจะขับเร็วแบบนั้นเลยนะ
ใช่ครับหลวงตา
คนขับเขาก็คงคิดว่าไอ้เสือเดินข้ามถนนนะครับแต่เผอิญไอ้เสือมันไม่ข้ามไงเขาก็เลยขับรถชนนะครับหลวงตา
เกะกะ
ถูกไหม ใช่ไหม
เสือ
ฮะ
เอาจริงๆ แกไปทำอะไรบนถนนนะ
เซลฟี่ฮะถ่ายรูป
ถ่ายรูปอีกแล้วเหรอไอ้เสือ วันๆนี่เอาแต่ถ่ายรูปนะเขาว่าเองอะกินรูปแทนข้าวไปเถอะ
จริงของอาคม เดี๋ยวนี้เสือนี่ไม่ทำอะไรเลยนะหลวงตาเห็นถ่ายรูปทั้งวันถ่ายอยู่นั่นแหละถ่ายทำไม
เรียบร้อย สักหนึ่งรูปอืมมา ทำงานหนักทำงานหนัก โอ้โหสุดยอด <laughs> สมเป็นพี่เสือสุดยอดเซลฟี่จริงๆ ถือดีกว่า โอ้โหโคตรเท่เลยว่ะ อึ๊บ น้ำตาคลอคอนะแบบเหนื่อย นี่เลยเหนื่อยเพื่อศาสนา ยังไงก็ยอมโอ้ยคมคม สุดยอดจริงเลย
ยอดยอด
ดูนู่น
ไม่มีเขา แต่มีเสา
ไอ้เสือเดี๋ยวก็ตกน้ำหรอก
โอ้ มัวแต่บ่นอยู่นั่นแหละมานี่เร็ว มาช่วยถ่ายหน่อยเร็วมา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 เร็วนะพี่ยอดมานี่เร็ว
เรื่องแล้ว
มึงนี่จริงๆเลยอะปีนขนาดนั้นมันก็ยังถ่าย
ช่วยถ่ายหน่อย
อืม
บ้าปะเนี่ยฮะ
นี่ไงไม่มีเขาแต่มีเสาข้างๆเฮ้ยพี่พี่เฮ้ยพี่โอ้โหช่วยถ่ายหน่อยดิโอ้โหเกือบหล่นแน่โอ้โหเมื่อกี้นี้
มาถ้าอยากถ่ายเดี๋ยวฉันถ่ายให้เอง
จริงป่ะพี่
จะโพสอะไรก็โพสไปเร็ว
เอ้ยงั้น
เอาแบบไหนล่ะ
ถ่าย
แอคไปเอา
ถ่ายแบบว่าให้ฉันหล่อเหมือนเจมส์จีเลยนะ
เออ
เศร้าๆนะ
เอาเศร้าๆเอาเศร้า
นั่งก้มหน้าลงมานั่งกับพื้นเออ
นั่งนั่งนั่งอย่างนี้เลยนะ
เออ
แม่ฉันก็หล่อเหมือนกันนะ
เออเฮ้ย
ถ่ายฉันไม่ได้ถ่ายตัวเองโอ้นะ
เออก้มหน้าก้มหน้า
เหงาพอยังนะ
ก้มหน้า
รับหน้ารับหน้า
เหงาพอยัง เออยิ้มหน่อยยิ้มก่อนยิ้มก่อน
โอ้โห
โอ้พี่ยอดมียิ้มเลยอ่ะนี่นี่ยืนงี้ยืนงี้
เนี่ยกูยิ้มมาตั้งแต่ปากซอยกูยิ้มจนแห้งแล้ว
องศาได้ นี่นี่นี่ยิ้ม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 
เออไปไหนอ่ะ
โอ้โหไม่ใครสนใจฉันเลย
เอ อ
ถ่ายปลั๊กไฟก็ได้วะเฮ้ยพี่ฉันอยู่สวิตป่ะ
นั่นแน่อยู่สวิตมือนี่ขยันเล่นซะด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวสวิต
สวิตปลั๊กไฟ
เดี๋ยวสวิตจะดูดมึงอ่ะ
เหนื่อยเหนื่อยร้อนอากาศร้อนเมืองไทย เฮ้ยลุงครับแป๊บนึงครับใจเย็นครับลุงผมขอยืมก่อนนะครับอ่า
มึงทำอะไรไว้เสือ
สวนผัก
healthy healthy เฮ้ยไม่สวยแล้วว่ะพี่ยอดถ่ายหน่อยครับ
ให้กูถ่ายให้
ใช่พี่
หนักเลยทีนี้
ถ่ายทำไม
ถ่ายถ่าย
โอเค
แป๊บนึงนะ
โอ้โห อ่ะลุงยิ้มหน่อยครับ
เฮ้ยทางนี้
เฮ้ย
เอาไม่เอาลุงด้วยเหรอ
ไม่เอาผมคนเดียว
บ้าเหรอ
เสร็จยังพี่
เออได้ละ
เออขอบคุณครับโอ้โหหนักจริงเลยเสร็จได้ไงวะมาพี่ครับ เออโพส เรียบร้อย
มึงจะเกินไปหรือเปล่าวะฮะขนาดเข่งผักมึงยังโพสเลยเนี่ย
เอาพี่เราต้องอัปเดตไลฟ์สไตล์ทุกคนได้รู้จักกันไง
อ๋อเหมือนเน็ตไอดอลอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่นี่แบบเป็นผู้ชายแบบว่าน่ารักกิ๊กกุใสๆแบ๊วๆเด็กวัดหล่อบอกต่อด้วย
เออ เออ บอกต่อด้วย
ใช่ นี่ตั้งแต่ม่วงกลับไปนะมีคนมาขอเป็นเพื่อนฉันเต็มเลย
ไอเกาหลีเหรอ
ใช่นะนี่ดูดิยอดไลค์เพิ่มขึ้นพูดพลาดพูดพลาดเลยอ่ะเออ
เอ้ยไม่น่าเชื่อยอดดูดิ
เห็นไหมเห็นไหมเอ
โอ้โห
โอ้สุดยอดเลยครับเพราะเสือน้อยร้อยไลค์
อ พี่ยอดพูดอะไรนะ
เสือน้อยร้อยไลค์
เสือน้อยร้อยไลค์
เออ
ใช่
เฮ้ยเฉียบว่ะพี่เดี๋ยวฉันตั้งชื่อ
ฮะ
Facebook ชื่อนี้เลย
เอานี่เลยเหรอเออจำ
ใช่เสือน้อยร้อยไลค์
จำจำจำ
สะกดไงวะนะ
อะไรอะ
เสือน้อยร้อยไลค์อะ
สอสระเอือ
สอสระเอือ
รอสระอ้อย
รอสระอ้อย
ไลสระไอ
ไลสระไอ
เออสะกดลงไป
เฮ้ยเฉียบว่ะ
จะเขียนติดเลยนะสลออ้อย
เฮ้ยสุดยอดแล้ว
นี่ สรุปเลยนะ ไปถ่ายรูปบนถนน
ครับ
เสือ แล้วมันเหมาะสมไหมที่ไปทำอย่างนั้นก็ถนนเขามีไว้ให้รถวิ่งไม่ใช่ให้ถ่ายรูปนะ
โถหลวงตาครับผมก็ถ่ายรูปแค่แป๊บเดียวครับก็ไม่ได้ไปขวางการจราจรเขาเลยนะครับ
ไม่ขวางการจราจรแต่เกือบถูกรถชน ผมนี่งงจริงๆเลย
เห็นไหมเนนยังคิดได้เลย
โอ้นะฉันก็แค่ถ่ายรูปแค่แป๊บๆเดียวเองนะไม่เชื่อลองถามพี่ยอดดูดิ
ก็เออ
ยังไง
ก็ชั่วโมงเดียวอ่ะ แป๊บหนึ่งแม่
พี่ยอด พอหยุดไม่ต้องพูดเลยเลยไอ้คนที่ผิดเนี่ยก็คือไอ้คนที่ขับรถจะชนฉันเกือบชนฉันเนี่ยแล้วหนีไปน่ะมันผิดไอ้คนเลว
เอาละเอาละ แล้วรู้ตัวยังว่าเขาเป็นใครคนในหมู่บ้านเราหรือเปล่า
ไม่รู้ครับหลวงตาครับแต่ตอนเนี้ยผมโพสต์รูปป้ายทะเบียนลงใน Facebook แล้วครับแล้วก็ตอนนี้คนกดไลค์ประมาณร้อยกว่าแล้วก็คนแชร์ประมาณห้าร้อยกว่าแล้วตอนนี้ผมจะส่งไปหาเพจอื่นๆด้วยครับ
พี่ถ่ายทันด้วยเหรอครับ สุดยอดไปเลย
โอ้เฉียบ
ทำไมจะไม่ทันล่ะก็กล้องอยู่ในมือ
ยังไงวะ
แค่ยกขึ้นมากดแชะก็ใช่แล้วถ้าจะเซลฟี่ก็กลับกล้องเลยแล้วก็แชะต่อแชะแชะแชะมันถ่ายอย่างนั้นเป็นชั่วโมง
พอเถอะไม่ต้องพูดอะไรละ
พอเหรอ
ใช่นะฉันขอ ไอ้นนท์แกเป็นตำรวจแกต้องช่วยฉันนะเว้ย
นี่เสือหลวงตาขอเถอะ หยุดโพสต์เรื่องนี้ลงในเน็ตเถอะนะ
เอ้า ทำไมอะครับหลวงตา
ก็เรื่องมันผ่านไปแล้วช่างมันเถอะ
โอ้
เสือเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ใช่เหรอ หลวงตาไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้
ก็ได้ครับหลวงตาครับ ปล่อยให้คนชั่วมันลอยนวลไปในสังคม
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะ
อ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มีอะไรแล้ว
ดูดิ ก็ที่ฉันแชร์รูปอะว่าฉันน่ะถูกรถชนแล้วมันหนีฉัน เนี่ยดู มีแต่คอมเมนต์ด่าฉันน่ะว่าฉันน่ะถ่ายรูปไม่รู้จักกาลเทศะ โอ้หาว่าฉันไม่ระวังก็เลยโดนรถชนเนี่ย
เอา แล้วมันจริงปะล่ะ
จริงฮะมันนะขับรถไม่มองทางหาก ทำอะไรทำไป อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีใครคอมเมนต์ด่ามาเลยวะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยนนท์ เออฉันมีเรื่องให้แกช่วยหน่อยอ่ะนนท์ เออเนี่ยแกเอาเลขทะเบียนของคนที่ขับรถชนฉันไปอ่ะแล้วก็ไปหาที่อยู่ให้หน่อยดิ
สองสี่หกไงนะ
เออ อย่างเนี้ย
เอาไปทำอะไร
ก็ฉันอยากจะขอโทษเขาไงที่ฉันโพสต์รูปแล้วก็ด่าเขาใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
จริงเปล่า
โอ้โหจริงสิไอ้นนท์แกเห็นฉันเป็นคนยังไงวะฉันเป็นคนดีนะเว้ยเพื่อนแกไงไอ้นนท์นะช่วยฉันหาหน่อยนะนนท์นะ
เออเดี๋ยวช่วยก็ได้
รับปากแล้วนะ
อืม
ขอบใจมากเว้ย
ส่งมา
เออเดี๋ยวฉันส่งไป ส่งไปแล้ว ใช่แน่ๆบ้านหลังนี้
แม่ไปข้างนอกนะ
แกเสร็จฉันแน่
ไอ้เสือ ดูอะไรวะท่าทางมีความสุขจัง
ก็เมื่อคืนนี้นะมีกระแสโจมตีไอ้คนที่ขับรถชนฉันน่ะ เต็มไปหมดเลยเนี่ย
แล้วมันทำไมวะเสือ
เอ้าก็ฉันมีหลักฐานไงว่ามันเนี่ยเป็นคนชอบทำผิดกฎอยู่แล้ว เนี่ยไม่เชื่อดูเลยนะเนี่ย ทั้งนะ จอดรถในที่ห้ามจอดจอดซ้อนคันแล้วก็ไม่ปลดเบรกมือ
อืม
ก็ไม่แปลกอะที่คนอย่างเงี้ยจะขับรถมาชนฉันน่ะ
ไอ้เสือ ทำไมเขาด่าเขาด่ากันแรงขนาดนี้ว่ามีสาปแช่งเลยเฮ้ย
เอ้าก็สมควรแล้วพี่ยอดสมควรโดนด่าไงคนทำผิดก็ต้องโดน
เฮ้ยแต่ไม่ใช่นะไอ้นี่มันด่าแรงเกินเนี่ย
สมควรแล้ว
และไอ้รูปที่ถ่ายเนี่ยใครเป็นคนถ่ายมา
นิ่ง
ใช่ใช่ไหม
อะไรของพี่
มึงใช่ไหม
ไอ้เสือ
พูด ใคร
เออฉันถ่ายเองแหละ
ก็เท่านั้นแหละ
ว่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ไอ้เสือแกให้ฉันหาที่อยู่จากป้ายทะเบียนรถเพื่อมาแก้แค้นแค่นี้นะ
เฮ้ยนี่ฉันทำเพื่อความถูกต้องนะไอ้นนท์ ไม่ผิดตรงไหนอ่ะ
นี่ แกรู้ไหมเสือสิ่งที่แกทำเนี่ยแกทำให้เขาเดือดร้อนถ้าเขาไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่รู้เปล่า
อะไร นี่ฉันทำไปเพราะความถูกต้องนะเว้ย ได้จัดการคนเลวอ่ะพวกสะใจจะตาย
เหรอระวังคนเลวจะจัดการมึงไอ้เสือ
เอามานี่พี่ เฮ้ย
อืม
ไอ้นั่นทักมาว่ะ
นั่นไงเห็นไหม ตดจะไม่ทันหายเหม็นเลยงามไส้เอ้ย
ว่าไง
มันบอกให้ฉันลบรูปอ่ะ
อืม
ใครจะลบลบก็บ้าละ
อ้าว
บ้าบอลบ ฉันทำเพื่อความถูกต้อง เออ
หนักเลย
ร่างกายมันต้องการปะทะมากนะไอ้เสือเนี่ย
อืม
ยอดใครวะ นั่นแหละสิ
เออ นี่คือคนที่เกือบชนเสือไงครับ
ฮะ
คนนี้
เวรและไอ้เสือ
เสือเข้ามานั่งนี่สิ
ครับหลวงตา แกมาทำไม
เสือ โยมต๊อบเขามาดีเขามาขอให้เสือลบรูปของเขาเพราะมันทำให้เขาเสียชื่อเสียงและมีปัญหาที่ทำงาน นี่หลวงตาเคยห้ามเสือแล้วว่าไม่ให้ทำแล้วทำไมยังทำอีกฮะ
คุณต้องลบรูปผม ถ้าไม่ลบผมจะฟ้องคุณ
ลบทำไม ก็คุณทำผิดกฎไม่ใช่หรอ
ผมไปทำอะไรคุณขนาดนั้นน่ะ คุณถึงทำผมขนาดเนี้ย
ก็คุณขับรถจะชนผมอ่ะถ้าผมตายมาทำไงคุณ ฮะ
แล้วใครใช้คุณไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยบ้าไหมเนี่ยคุณนี่ตำรวจยืนอยู่กลางถนนน่ะคุณจะขับรถชนตำรวจเหรอฮะ
เสือใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
โอ้
ไม่ลบใช่ไหม ถ้างั้นคอยดูนะ ว่าผมจะเอาคืนคุณยังไง
เฮ้ยนี่จะฟ้องก็ฟ้องมาเลยนะคุณผมไม่กลัวคุณหรอกผมมันมีหลักฐานเยอะที่คุณทำผิดนะเฮ้ย
ไอ้เสือเงียบไปเลยเนี่ย
ก็ดูมันดิพี่
เสือใจเย็นๆจะไปต่อความยาวสาวความยืดทำไมฮะ
ตาดูมันทำดิครับ
นี่เสือหลวงตาขอได้ไหมถ้าเขาทำอะไรกลับมาห้ามตอบโต้เด็ดขาด เข้าใจไหม หลวงตาเคยขออะไรเสือไหม ฮะ แค่นี้ให้หลวงตาได้ไหม
ครับ
ตกลงนะถ้าเสือผิดสัญญาหลวงตาจะทำโทษ
ครับหลวงตา
แอะแอะแอะ
นี่ไอเสือ
ตลอดเวลานะมึงอะ
ไอเสือ นี่แกหยุดเลยนะแกคิดจะไปก่อสงครามกับมันในโลกโซเชียลอะถ้าโดนเอาคืนนี่หนักเลยนะ
โอ้โหก็กลัวที่ไหนล่ะครับบนนนท์ครับ
ดูปากมันปากมัน
นี่ นี่ใครนี่ใครเสือน้อยร้อยไร้ครับผมเออกลัวทำไมว่าติ่งเยอะแยะ
เป็นหูดเหรอ
ติ่งหมายถึงว่าคนติดตามแฟนคลับมี เอฟ ซี
รู้ มีอะไรก็ต้องบอกคนอื่นเขาบ้าเปล่า
เฮ้ย มึงเอางี้เลยเหรอวะ
อะ มันเอาคืนแล้วเหรอวะ
มันโพสต์รูปฉันน่ะว่าฉันน่ะกำลังทุบรถมันน่ะนะ
แล้วแกทำจริงหรือเปล่า
บ้าบอพี่นี่มันรูปตัดต่อ
สมัยนี้ตัดต่อนั่นน่ะตัดต่อกูมีอะไรกับแอนโจลิน่ามั่งกูน่ารำคาญจริงเลย
ใครจะไปทำให้มึง
อยากจะลองดีนะเนี่ย
นี่ไอเสือ แล้วมันไปเอารูปแกทุบรถมาจากไหน
โอ้เอามาจากในเฟซไงตอนไอ้เสือยกเข่งผักอะ เนี่ยสมน้ำหน้าอยากถ่ายรูปดีนักโดนซะ
อืม
ไอ้เลว
ทุกคนเนี่ยต้องรู้ให้ได้ว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ
ไอ้เสือ
ฉันจะเอาคืนมัน
ไอ้เสือ เอ็งสัญญากับหลวงตาแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่โพสต์ตอบโต้ใครอ่ะ
พี่ไม่เป็นฉันพี่ไม่รู้หรอก
อืม วันนี้อร่อยนะพี่ยอด
อร่อยทุกวันแหละหมวด เฮ้ยเป็นไรไว้เสือ
นั่นสิเมื่อวานยังเอะอะโวยวายอยู่เลย
หรือว่าแกไปโพสต์ด่าคนที่ขับรถที่เอารูปแกไปโพสต์อีกอะ
เฮ้ยเปล่านะเว้ยนนท์ใครไม่รู้ก็เข้ามาช่วยฉันรับรองคราวนี้แชร์กระจายจมดินแน่ๆ
นี่ไอ้เสือฉันว่าแกอย่าไป แก้ตัวในข่าวของแกเลยว่ะเพราะว่ากระแสแกมันก็เงียบๆไปใช่เหรอช่วงนี้
ใช่ไม่เห็นมีใครสนใจเลยอ่ะ
เออ
เงียบเหรอ
ใช่
เออว่ะ มีคนไลค์ไม่กี่คนเองว่ะพี่
อืม
มันมีอะไรกันอ่ะ
จะมีอะไรล่ะก็เน็ตไอดอลดิแก้ผ้าโชว์ตอนนี้คนแชร์ใน เฟซบุ๊ก เป็นหมื่นๆเว้ย ทั้งรูปทั้งภาพครบ ครบเลย
ตอนนี้ในตลาดเขากำลังพูดเรื่องนี้กันหมดเลย
เหรอ ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
อ้าวก็เข้าไปดู
เออว่ะจริงด้วยพี่คนไลค์ไม่กี่คนเองอะพี่
อืม
นี่โพสที่แฉมันนะเรื่องรูปตัดต่อฉันเนี่ยนะทำไมไม่มีใครสนใจเลยวะและนี่อีกโพสหนึ่งนี่พี่ไอ้ต๊อปเนี่ยมันยอมรับแล้วว่ามันออกมาโพสขอโทษฉันแล้วด้วยว่าเออมันทำมันทำผิดเอง
อืม
มึงไม่ร้อนมึงเลยไว้เสือ
ร้อนอะไรนะ เอ้ย คนไลค์ไม่กี่คนเองว่ะ โอ้ยอะไรวะไม่ทันกระแสนิดเดียวนี่โพสต์ก่อนนี่ยังเกือบพันไลค์เลยนะ
เหรอโอ้เยอะเลยเหรอ
โพสต์ทีโอ้โหคนไลค์กระจายเลย
โอ้แสดงว่าไลค์บ่อยอะไรเราอะโพสต์บ่อยอะนี่จะบอกให้นะเว้ยตอนนี้นะไอ้คลิปแก้ผ้าโชว์อะเป็นหมื่นไลค์แล้วนะเว้ย
จะบอกให้เสือเองก็ต้องแก้ผ้าโชว์แล้ว
เออ
อ่า
โอ้ยไม่ได้หรอก
เรียกกระแสเฮ้ย
เออ
แก้ผ้าโชว์ไปเลย
ไม่ใช่ทางฉันอะไรอย่างนั้นหรอก
ตกลงเสือผิดสัญญาที่ให้กับหลวงตาใช่ไหม
สวัสดีครับหลวงตาครับ
อืม
เออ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 ผมขอโทษครับหลวงตาผมขอโทษครับหลวงตาครับผมขอโทษนะครับ
ผมไม่รู้เรื่องครับผม
เพราะฉะนั้น หลวงตาจะต้องลงโทษ เณรไปเอาไม้เรียวให้หลวงตา
เออ
พี่เสือสู้ๆนะครับ
สู้อะไรอ่ะโอ้โห
หันก้นมา
เอาหลวงตาโอ้ย
พร้อมนะ
ผมพร้อมครับ
นี่แหละ กระแสความนิยมในสื่อโซเชียล มันก็แค่กระแสชั่วคราว เพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปลุ่มหลงกับมัน เข้าใจไหม หรือไปยึดติดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มันจะทำให้เราเป็นที่ยอมรับนับถือของคนอื่นๆ
จริงครับหลวงตา กระแสในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายและมีใหม่ทุกๆวัน เรื่องที่เคยดังในสมัยก่อนเหนียวไก่ เปรี้ยวฆ่าหั่นศพเด็กวัยรุ่นลุมแทงคนพิการตายกราบรถกู
ใช่อันนี้เป็นสื่อเลย
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่น่าหาคำตอบของเรื่องของแกอีกยังเงียบเลย
เพราะฉะนั้นจงเปิดตาให้กว้างๆแล้วพิจารณาให้ดีๆว่าคนที่เขาตามเราเนี่ยเขาห่วงใยเราจริงๆหรือเปล่า
เปล่ามาแล้ว
หรือเพราะเขาทำตามกระแส หลวงตาว่านะ ถ้าคนไทยเราเนี่ยลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องความถูกต้องอย่างที่กดไลค์กดแชร์กันในสื่อโซเชียลเนี่ย บ้านเมืองของเราก็คงน่าอยู่และสงบสุขมากกว่านี้เข้าใจไหม
ครับครับโอ้ยครับ
มา
ดอกนี้เน้น
เป็นยังไง
ครับ
ตีไปสอนไปแบบเนี้ย มันเข้าหัวดีไหม
อุ้ยจำทะลุคิ้วขึ้นสมองเลยครับหลวงตาครับ
ไอ้นี่พูดประชด
หลวงตาครับ นิมนต์หลวงตาสอนให้เสือต่อเลยครับ
บ้าพอแล้วพี่ยักษ์ หลวงตาครับพอแล้วครับ
จะจะได้จำ
จำขึ้นใจเลยครับหลวงตาครับ
ดีมากอ่ะ เอาไปเก็บ
พอดีน้องต้าเขาแพ้ไข่อย่างรุนแรงอะค่ะ
ตอนนั้นแกก็อยู่แถวนั้นนี่ มีใครเอาให้น้องกินหรือเปล่า
ก็ไม่นี่